มาเดโรเป็นนักการเมืองที่ไม่มีประสบการณ์ เขาไม่เคยดำรงตำแหน่งใดๆมาก่อน แต่ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในเดือนตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากการลี้ภัยของปอฟิริโอ ดิอาซในเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด และหลังจากรัฐบาลเฉพาะกาลของเลออน เดราบาลา เขาคาดหวังไว้สูงมากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก แต่สนธิสัญญาซิวดัสซัวเรสกลับยังรองรับโครงสร้างที่สำคัญของระบบดิอาซรวมถึงกองทัพสหพันธรัฐยังคงดำรงอยู่ดังเดิม มาเดโรแสดงจุดยืนอย่างแรงกล้า ว่าเม็กซิโกต้องการระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนแปลงระบอบด้วยการเลือกตั้งที่ถูกต้อง เสรีภาพสื่อมวลชน และสิทธิกรรมกรในการจัดตั้งองค์กร และการนัดหยุดงาน ฝ่ายปฏิวัติที่ช่วยเขาก้าวขึ้นสู่อำนาจกลับถูกปลดออก และประธานาธิบดีมาเดโรเรียกร้องให้คนเหล่านี้กลับไปใช้ชีวิตพลเมืองดังเดิม ตามเรื่องราวที่กล่าวโดยปันโชบียาหนึ่งในฝ่ายต่อต้านที่เอาชนะกองทัพของดีอาซและบีบบังคับให้เขาลาออกและลี้ภัย เขาบอกกับมาเดโรในงานเลี้ยงที่ซิวดัสซัวเรสในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ว่า ด้วยความเคารพ ท่านกำลังทำลายการปฏิวัติ มันเป็นเรื่องง่ายมาก พวกชายเจ้าสำรวยกลุ่มนี้กำลังทำให้คุณกลายเป็นคนโง่ และในที่สุดมันจะทำให้พวกเราและพวกท่านหัวหลุดออกจากบ่า มาเดโรไม่สนใจคำเตือน เขาพึ่งพากองทัพสหพันธรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ ในการปราบปรามการก่อกบฏในเม็กซิโกในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โดยเฉพาะการจลาจลที่นำโดยเอมิเลียโน ซาปาตาในโมโลเลส และปาสกาล โอโรสโกในภาคเหนือ ทั้งซาปาตาและโอโรสโกก่อกบฏกดดันให้ดีอัตลาออก และพวกเขาก็รู้สึกเหมือนโดนประธานาธิบดีมาเดโรหักหลัง สื่อมวลชนได้รับเสรีภาพครั้งแรก และมาเดโรก็กลายเป็นเป้าหมายในการวิพากษ์วิจารณ์ทันที องค์กรแรงงานที่ถูกปราบปรามภายใต้ระบบดีอาร์สามารถรวมกันนัดหยุดงานได้ ซึ่งผู้ประกอบการต่างชาติมองว่าสิ่งนี้เป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของพวกเขา แม้ว่าแรงงานก่อความไม่สงบในรัฐบาลของดีอาร์แต่การจัดระเบียบองค์กรแรงงานใหม่ได้ตามมาด้วยกระแสต่อต้านอเมริกัน กาซาเดโอเบโรมุนเดียน ซึ่งเป็นกลุ่มลัทธิควบคุมอุตสาหกรรมอนาธิปไตยได้จัดตั้งในเดือนกันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โดยอันโตนิโอ ดีอาร์โซโตอิกามา มานูเอล ซาลาเบีย และลาซาโล กูเตเรส เดลาลา ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการปลุกปั่นและโฆษณาชวนเชื่อ แต่ไม่ได้เป็นสหภาพแรงงานอย่างเป็นทางการ พรรคการเมืองได้ก่อตัวและผุดขึ้นเหมือนดอกเห็ด ซึ่งหนึ่งในนั้นพรรคที่สำคัญที่สุดก็คือพรรคคาทอลิกแห่งชาติ ซึ่งมีสมาชิกตามภูมิภาคต่างๆ ทำให้มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ หนังสือพิมพ์คาทอลิกหลายสำนักพิมพ์ซึ่งเฟื่องฟูในช่วงยุคมาเดโร เช่นเอลปาอิสและลานาซิออน ซึ่งต่อมาภายหลังจะถูกปราบปรามในยุคระบอบวิกโตเรียโน อูเอตา ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ความสัมพันธ์ของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกกับรัฐบาลเม็กซิโกยังคงมีความมั่นคง แม้ว่ากฎหมายต่อต้านศาสนาในรัฐธรรมนูญสหรัฐเม็กซิโกคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ยังคงมีอยู่ แต่ไม่ได้มีการนำมาบังคับใช้อย่างจริงจัง ดังนั้นจึงไม่มีกระแสความขัดแย้ง ในช่วงรัฐบาลของมาเดโร ศาสนจักรพรรคคาทอลิกแห่งชาติกลายเป็นฝ่ายค้านที่สำคัญในช่วงประธานาธิบดีมาเดโร ในการเลือกตั้งรัฐสภาในเดือนมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ได้มีรายงานว่า ในรัฐที่มีความนิ่งเฉยด้านการทหารพรรคคาทอลิกแห่งชาติทำได้ดีอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงนั้นสมาคมคาทอลิกแห่งเยาวชนเม็กซิโกได้มีการจัดตั้งขึ้น แม้ว่าพรรคคาทอลิกแห่งชาติจะเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลมาเดโร แต่มาเดโรยินดีอย่างชัดเจน กับการที่เกิดขึ้นของระบอบสองพรรคคือพรรคคาทอลิกและเสรีนิยม เขาสนับสนุนการมีส่วนร่วมทางการเมืองของคาทอลิก สะท้อนถึงคำตักเตือนตามหลักธรรมของฝ่ายศาสนาหรือพระราชาคณะ สิ่งที่เกิดขึ้นในระบอบการปกครองของมาเดโรคือนโยบายเก่าของดีอาร์คือการผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่างศาสนาจักรกับรัฐยังคงดำเนินต่อไป บางทีมันอาจจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วและบนรากฐานที่มั่นคงกว่าเดิม คริสตจักรคาทอลิกกำลังดำเนินการในระบอบประชาธิปไตยใหม่ที่สนับสนุนโดยมาเดโร แต่พวกเขาก็มีผลประโยชน์ของตัวเอง บางส่วนเป็นกองกำลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมคาทอลิกหัวเก่า ส่วนฝ่ายคริสตจักรก้าวหน้าพยายามสนับสนุนสมณศาสตร์เรรุงนอวารุง ในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เกี่ยวข้องกับระบอบสังคมคาทอลิกตามกระแสปัจจุบัน เมื่อมาเดโรถูกโค่นอำนาจในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โดยฝ่ายปฏิปักษ์ การปฏิวัติซึ่งฝ่ายอนุรักษ์นิยมของศาสนจักรมีบทบาทในการสนับสนุนการก่อรัฐประหาร มาเดโรไม่มีประสบการณ์ หรือมีอุดมการณ์ที่จะให้รางวัลตอบแทนผู้คนที่ช่วยให้เขาขึ้นสู่อำนาจ ผู้นำปฏิวัติบางคนต้องการรางวัลเป็นการส่วนตัว อย่างเช่น ผู้นำกองกำลังวัยหนุ่มอย่างปัสกาลโอโรสโกแห่งชิวาวา ผู้นำคนอื่นๆต้องการปฏิรูปขนาดใหญ่เช่นเอมิเลียโนซาปาตาและอันเดสโมลินาเอนริเกสซึ่งต่อสู้มาอย่างยาวนานเพื่อการปฏิรูปที่ดิน ประธานาธิบดีมาเดโรพบปะซาปาตาเป็นการส่วนตัว และได้บอกผู้นำกองกำลังต่อสู้แบบกองโจรว่าปัญหาด้านการเกษตรจำเป็นต้องมีการศึกษาอย่างรอบคอบเสียก่อน แต่ความหมายของคำพูดนั้นชัดเจน เพราะมาเดโรมาจากครอบครัวกลุ่มอาเซนดาโดที่มีฐานะร่ำรวยทางตอนเหนือของประเทศ จึงไม่ได้ต้องการปฏิรูปการเกษตรอย่างครอบคลุมเพื่อชาวนาที่ต้องทนทุกข์ เมื่อไม่มีการดำเนินการอะไรซาปาตาจึงประกาศแผนอายาลา ในเดือนพฤศจิกายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เพื่อก่อการกบฏต่อมาเดโร เขาดำเนินการสงครามกองโจรครั้งใหม่ในรัฐโมเรโลส มาเดโรจึงส่งกองทัพสหพันธรัฐเข้าปราบปรามซาปาตาแต่ก็ไม่สำเร็จ ซาปาตายังคงเรียกร้องตามแผนอายาลาและก่อกบฏต่อรัฐบาลกลางเสมอมา จนกระทั่งเขาถูกลอบสังหารโดยสายลับของประธานาธิบดีเบนุเซียโน การันชาในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า กลุ่มนักปฏิวัติทางภาคเหนือที่นำโดยปาสกาล โอโรสโกที่ชาญฉลาดซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือในการยึดเมืองซิวดัดคัวเรสคาดหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่ารัฐชิวาวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงอำนาจ ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด แม้ว่าโอโรสโกจะเป็นวีรบุรุษแห่งช่วงเวลาแต่มาเดโรกลับมอบตำแหน่งผู้ว่าการรัฐแก่อับราฮัมกอนซาเลสแทน กอนซาเลสเป็นหนึ่งในนักปฏิวัติที่มีผู้คนนับหน้าถือตาโดยให้เหตุผลว่า โอโรสโกยังมีอายุไม่ถึงตามกฎหมายที่จะสามารถดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการรัฐได้อันเป็นกลวิธีใช้ข้อแก้ตัวตามรัฐธรรมนูญเพื่อขัดขวางความทะเยอทะยานของนักปฏิวัติวัยรุ่นซึ่งได้รับความนิยม มาเดโรให้โอโรสโกเป็นผู้คุมกองทัพขนาดใหญ่ในชิวาวาแต่สำหรับนักปฏิวัติที่มีพรสวรรค์สูงผู้ช่วยโค่นล้มระบบดีอาร์ รางวัลของมาเดโรที่มอบให้เขานั้นเขามองว่ามันเป็นการดูถูกเหยียดหยามอย่างมาก หลังจากมาเดโรไม่เห็นด้วยที่จะปฏิรูปสังคมเพื่อให้เกิดเวลาในการทำงานที่เหมาะสมเรื่องการจ่ายค่าตอบแทน โอโรสโกจึงจัดตั้งกองทัพของตนเองในนามโอโรสกิสตาหรือเรียกว่า โกโลลาโดสหรือกลุ่มธงแดง และประกาศแผนโอโรสกิสตาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โดยระบุถึงเหตุที่ต้องออกมาต่อต้านมาเดโรสิ่งนี้ทำให้เกิดความผิดหวังอย่างยิ่งในกลุ่มนักธุรกิจสหรัฐและนักลงทุนต่างชาติคนอื่นๆในบริเวณภาคเหนืออันเป็นสัญญาณให้คนจำนวนมากเห็นว่า รัฐบาลมาเดโรไม่สามารถรักษาความสงบเหมือนในช่วงสมัยเปอร์เฟริโอ ดิอาซ ในเดือนเมษายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มาเดโรส่งนายพลวิกตอริโน อูเอตาไปปราบปรามกบฏโอโรสโก ในฐานะประธานาธิบดี มาเดโรยังคงรักษากองทัพไว้เป็นสถาบันดังเดิมเพื่อใช้ปราบปรามกบฏภายในประเทศที่ต่อต้านการปกครองของเขา อูเอตาเป็นนายทหารวิชาชีพและยังคงรับราชการในกองทัพในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ แต่เขามีความจงรักภักดีต่อนายพลเบร์นาโด เรเยสแทนที่จะเป็นพลเรือนอย่างฟรานซิสโก มาเดโร ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มาเดโรได้รับแรงกดดันจากคณะรัฐมนตรี มาเดโรจึงสั่งการให้อูเอตาไปปราบปรามกบฏโอโรสโกอูเอตาปราบปรามโอโรสโกสำเร็จ เขาจึงกลายเป็นบุคคลที่ทรงอำนาจของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ในการต่อต้านประธานาธิบดีมาเดโรในช่วงกบฏโอโรสโกผู้ว่าการรัฐชิวาวาระดมพลเพื่อสนับสนุนกองทัพสหพันธรัฐและปันโชบียาผู้พันในกองทหารอาสาก็ถูกเรียกมาในเหตุการณ์นี้ด้วย ช่วงกลางเดือนเมษายนบียาเป็นผู้นำของกองกำลังที่ไม่มีระเบียบ สี่ร้อย นายได้เข้าร่วมกับกองทัพภายใต้การบัญชาการของอูเอตาแต่อูเอตามองบียาว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญ ในช่วงที่บียาเดินทางไปพบกับอูเอตาที่ฐานบัญชาการในเดือนมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพ พันเก้าร้อยสิบสอง หลังจากเหตุการณ์นั้น บียาปฏิเสธที่จะคืนม้าจำนวนหนึ่งที่ขโมยไป อูเอตาจึงสั่งขังบียาในข้อหาไม่เชื่อฟังคำสั่งและข้อหาการขโมย และจากนั้นจึงสั่งตัดสินประหารชีวิต ราอูล มาเดโร น้องชายของประธานาธิบดีได้เข้ามาช่วยชีวิตบียาโดยให้ย้ายมาคุมขังที่เม็กซิโกซิตี้ จากนั้นเขาก็ได้แหกคุกและหลบหนีไปยังสหรัฐ ซึ่งภายหลังได้เดินทางกลับมา และมีบทบาทในสงครามกลางเมือง ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มีการก่อกบฏของกลุ่มอื่นๆอีก ได้แก่กลุ่มของนายพลเบร์นาโด เรเยส และอีกกลุ่มก็คือนายพลเฟลิกซ์ ดีอาซหลานชายของอดีตประธานาธิบดีดีอาซแต่ก็ถูกปราบปรามอย่างรวดเร็วและจับขังคุก ทั้งสองถูกคุมขังในเม็กซิโกซิตี้ แต่ก็สามารถนำการกบฏได้อีกครั้ง ในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหตุการณ์ช่วงนี้ถูกเรียกว่า สิบ วันวิปโยค อันนำมาซึ่งการลาออกของมาเดโรและการถูกลอบสังหาร และอูเอตาขึ้นสู่อำนาจในฐานะประธานาธิบดี แม้ว่ามาเดโรมีเหตุผลที่จะไม่ไว้วางใจวิกโตเรโน อูเอตา แต่มาเดโรก็แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ปราบปรามกบฏในเม็กซิโกซิตี้ในฐานะผู้บัญชาการชั่วคราว มาเดโรไม่รู้ว่าอูเอตาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เขาก็ระงับใจเอาไว้ก่อน ในช่วงการต่อสู้ที่เกิดการสู้รบในเมืองหลวง ประชาชนพลเรือนต้องยอมถอยให้เหล่าทหารปืนใหญ่เกิดการต่อสู้บนท้องถนน และภาวะชะงักงานทางเศรษฐกิจ ประชาชนพลเรือนหันไปหาฝ่ายกบฏ แสดงให้เห็นว่ามาเดโรไม่สามารถควบคุมให้เกิดความสงบได้